ครับ จะมา เอาผลงานเราขึ้นครับ
คืนอะไรหลับหรือทำอะไรทั้งคืน ทนเนี่ย ไปบน ผู้ชายอะแขนหักยังจะมาบอก ไปลงได้พักเดียวมาเฮ้ย
มันไม่ได้ออกด้วยถ้าลองไอตัวนี้ออกด้วยเลย
มายาวเลย
ไม่ได้อยู่ล็อกท้ายเรือ
โอ้สนุกเลย
มันคลองหมดแหละ
ผมต้องจ้างมือปืนไปด้วยแล้วทีหลังซื้อตัวซื้อตัว
ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับได้ไปด้วยอยู่
แล้ว
ตรงเนี้ยเอาน้ำแข็งนี่ไปด้วยเลยนะเอารถไม่เอารถมาเนี่ย
ไปเอาแล้วครับ
ครับเดี๋ยวแบ่งน้ำแข็งนี่ไปเลยป่านนี้แล้วมันไม่มีที่เปิดแล้ว เอาน้ำแข็งที่เรือไปเลย
ระวังเงี้ยนะ
มีแต่ล้ม เอานิดเดียวทำไมเอาเยอะจัง
ไหนบอกปลากระดูกมันแข็งก็เลย
<laughs> ถ้านิดเดียว10 ตัวก็พอแล้ว
เนาะ ก็ต้องดองแข็งด้วยใครถึงรถครับยิ้วกลับบ้านเลย
<laughs> เอางั้นเลยเหรอ
เคยมาอบรมอ่ะแล้วไปตั้งตกกันอ่ะ
ครับ บรรยากาศ
เต็มตู้เย็นเลย3 วันกับ2 คืนไม่อยู่หรอกตกเนี่ย
น่า
ปลาเนี่ย
ครับ
แล้ว แต่ปลานั่นแข็ง ยอด
ฮะ
เห็นไหม
โชว์หน่อยดิโอ้ยช่อนใหญ่เรา
เอาเจ้าของก็ใหญ่เก๋าว่าไปไหนเก๋า
เออถือเลย
จับปากจับปากจับหาง โอ้จับงั้นก็ตัวเล็กไง
โอ้โหจับไปที่นี่
ตัวเท่าของเจ้าของนี่
<laughs>
<laughs> ยังเล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิกโอเคครับผมนะทริปนี้ก็สนุกสนานไปเนาะเดี๋ยวเจอกันทริปแรกก็อยากลองปลาคืนนี่ ก็มีอะไรนี่ครับปลารวมๆเนาะ ไป
โอกาสหน้ามาใช้บริการไต่ใหม่
นี่ครับ ปลาเก๋าเราก็มีครับโอเค
แม่เก๋าอยู่ก้นถังนั่นนี่
นี่ครับ
ต้องถือเก๋าเมื่อกี้นี่
นี่ครับผลงานอ่ะ
เอาละปิดท้าย
เสร็จเรียบร้อย
โอเค
เย็นป่ะน้ำแข็งที่ช่องนี่เย็นทุกก้อนนะ จับดูดิ เออน้ำแข็งที่เออเย็น
ใช่
วาลีกระด้างเปื่อย
เย็น
วาลีแปลว่าน้ำ
เออ
น้ำนี่
กระด้างแปลว่าแข็ง
โอเคครับเป็นว่าสำเร็จ
เปื่อย ว่าเออ อย่างนี้